พี่ออยไปกดหยุดเพลงก่อนก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันค้างอีก พี่ๆอยากได้สอบใหม่แจ้งมาได้เลยนะคะ อ่ะต่อจากเมื่อกี้พี่นะมันค้างนะ กระสอบใหม่แจ้งได้เลยพี่ นะคะกระสอบใหม่แจ้งได้เลย กระสอบรีวิวลูกค้ารับแล้วนะคะอันนี้กระสอบรีวิวลูกค้ารับแล้วนะคะ ต่อจากเมื่อกี้นะคะมันค้างพี่ มันชอบค้าง อ่ะต่อพี่ต่อมาดูต่อค่ะกระสอบใหม่พี่แคปแล้วแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะ โอเคมาต่อไปเป็นอะไร กาฮาร์ดใช่ไหมอ่ะต่อไปนะคะพี่ขาต่อจากเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้ ต่อจากเมื่อกี้ ต่อไปกาฮาร์ดค่ะต่อจากเมื่อกี้ ชัดนะคะเสียงมาชัดนะเสียงมาชัดไหมพี่บอยโอเค อ่ะมาต่อที่กาฮาร์ดค่ะพี่ แบรนด์ทุกตัว แบรนด์ทุกตัวค่ะ ถ้าพี่ซื้อกาฮาร์ดล้วนที่เป็นกางเกงแบบนี้นะคะกระสอบ100ตัวจะอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทตกเฉลี่ยตัวละประมาณ300กว่าบาทค่ะลูกค้าค่ะนะคะอยู่ในกระสอบนี้คุ้มแล้วค่ะลูกค้าค่ะ ใหม่ๆสวยๆนะคะ อ่ะมาต่อไปกาฮาร์ดต่อพี่จ๋า กาฮาร์ดต่อค่ะป้ายหนัง ไซส์ดีด้วยนะทรงช่าง carpenter ไซส์ดี เอวนี่แบบไม่ได้ใหญ่เลยนะดูดิในเทียบกับตัวปูนะ เนี่ย นะคะกาฮาร์ดต่อพี่ บอกแล้วว่าแบรนด์ทุกตัว บอกแล้วว่าแบรนด์ทุกตัว ใครอยากได้กระสอบใหม่พี่รีบแจ้งมาเลย แบรนด์ทุกตัว ต่อไปอะไรคะอ้าว Carhartt ต่อจ้ะพี่จ๋า ต่อไป Carhartt ต่อค่ะรหัสนี้แคปไว้เลย แคปไว้เลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นสีเขียวนะสีเขียว Carhartt 3ตัวก็คุ้มละ สวยๆนะ
โปโล
ต่อไปโปโลพี่จ๋า Ralph and Lauren โปโลค่ะ โปโล Ralph and Lauren ทำไมจะจามจังเลยวะ
ได้
น่าจะจามตั้งหลายรอบไปเนี่ย โปโลพี่นะคะยี่ห้อทุกตัวค่ะ Ralph and Lauren โปโลค่ะ อ่ะต่อพี่ออยอะไร
ทอมมี่
ต่อไปทอมมี่ค่ะพี่หานะหนูบอกแล้วว่ายี่ห้อทุกตัว ทอมมี่ค่ะ Hilfiger ทอมมี่ค่ะ
เอาได้แรงเวอร์
ต่อไป Wrangler ค่ะ Carpenter Wrangler เป็นทรงช่างนะคะ ทรงช่าง Wrangler นี่นะคะ Wrangler เป็นขาต่อด้วยนะด้านหลัง ตัวนี้เป็นสไตล์แบบวินเทจมากอะจะจำหลายครั้งมากเลย เป็นงานรุ่นเก่าๆอ่ะอุ้ยข้างในแบบ ขลังมากเลยลูกค้า ดูดิงานยังใหม่กิ๊บอยู่เลยอ่ะด้านในอ่ะเหมือนกางเกงแบบยังไม่ได้ผ่านการใช้อ่ะแต่อยากจะเห็นมากเลยว่ามันเป็นแบบ งานจากที่ไหนอ่ะ
ไม่มีป้าย
เนี่ยแคร์มันโหยแคร์มันเก่ามากแล้วอ่ะ ดูดิ แคร์เก่ามากแล้วพี่ เนี่ยสมัยไหนวะเนี่ยตัวเนี้ย ดูกระดุมดูแบบโหพี่ดูซิปดิ อย่างดีเลยนะ ขอบแบบยังใหม่เลยอะ ต้องยกมือไหว้แล้วตัวเนี้ย เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเก่าเก็บแล้วพี่ตัวเนี้ย สุดยอดอ่ะต่อไป กางเกงทหารค่ะมา ทหารนะคะ นี่ Army แท้นะคะพี่หา Army แท้นะคะ Army Air Force นะคะ Army ของแท้เลยพี่ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไซส์ดีงานดีพี่ นั่นไงดูตูดดิ นะคะ ใครอยากได้สอบใหม่พี่แจ้งหนูมาได้เลยนะคะ แคปแล้วแจ้งแอดมินได้เลย อ่ะเฮ้ยขอลาย ACU ก่อนได้ไหม อยากได้ลายนี้ก่อน นี่ Army แท้ทุกตัว ดูสินั่นน่ะ ดูสินั่นน่ะ สวยงามสภาพดีตูดไม่ขาดปลายขาไม่เสีย งานยังสมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกอย่างเฮ้ยเอา ACU ก่อนดิ อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกลายอะไรนะวูดอะไรแล้วนะพี่โก้เนี่ยลายนะที่เป็นพลางป่าไม้นะ วูดแลนด์อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วนึกไม่ออก อ่ะเอา ACU ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน นี่ อย่างอื่นค่อยว่ากัน นะคะ ได้กองทัพ แท้ๆนี่พี่ดูนะคะ โอ้ แม่ แจ่มว่ะ ดูพี่ดูไซส์ S เอวแบบน่าจะ30 32ได้นะพอล็อกคอก่อนโอ้พอดีเป๊ะเลย สวยเท่เลยพี่ สวยเท่เลยนะคะงานดีมากค่ะสะอาดมาก อ่ะ มีเสื้อติดมาตัวหนึ่งด้วยเหรอ เดี๋ยวเราค่อยให้ลูกค้าดูตัวสุดท้ายเนาะลูกค้าได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ มีอะไรอยู่ในกระสอบก็ได้ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ งามๆพี่งามๆภาพดีๆ ขายได้ทุกตัว ตรวจไม่มีเสียเลยงานดีมาก มีดิกกี้มาด้วยน่ะบอกแล้วมันมีกาฮาร์มันต้องมีดิกกี้จะไม่มีดิกกี้ได้ไง เนี่ยดูดิ นะดิกกี้ก็มาให้ครบมาทุกยี่ห้อมาทุกแบรนด์ สภาพใหม่มากค่ะพี่ขา ตูดไม่มีบางไม่มีขาดเลยนะดูดิ งานดีมากค่ะ ดูต่อพี่ ตัวนี้ไซส์ L นะคะ ไซส์ L อาร์มี่แท้ๆเลยนะ ใหม่ๆเลยนะผ้า สะอาดดี ดู โอ้โห แรมค่ะลูกค้า อ่ะต่อไปลายอะไรคะ เฮ้ยขอลายนี้ก่อนอันนี้นี่ขอลายนี้ก่อนมาตัวเดียวใช่ไหมลายเนี้ย อันนี้มันเป็นทหารอะไรแล้วอ่ะ ที่เขาไปทะเลทรายอ่ะ ทหารไม่รู้ดิ มันไม่ลบในแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ
กากี
มันลบในแต่ละที่มันก็ใส่ไม่เหมือนกันอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะลายเนี้ยรู้ลายอะไรเหมือนกัน นะ แต่เป็นอาร์มี่ของแท้ค่ะ อาร์มี่ของแท้เลย
อันนี้น่าจะทหารไทย เอาอันนี้
ใช่ นี่เอาลายนี้ก่อน Woodland อะไรสักอย่างหนึ่งอะ jungle นี่ army แท้ทุกตัวเลยนะ แจ่มนะคะ มันเหมือนเป็นลายพรางอะไรสักอย่าง นะคะอ่ะ ต่ออันนี้อะไร
นี่ Dickies
อ๋อ Dickies นะคะตัวนี้ Dickies พี่ Dickies ไซส์ M Dickies ไซส์ M บอกแล้วว่ามันต้องมามันไม่มาได้ไง Carhartt มันมา มันต้องมาเราเปิดกระสอบทุกรอบเลยเจอ Dickies ทุกรอบ
ที่อย่างน้อยๆสักหนึ่งหรือสองตัว
มันต้องเจอใช่รหัสเนี้ยเราเปิดหลายทีแล้วยังไงมันก็ต้องมา อ่ะ
อันนี้เอียม
อ๋อโอเคหมดละ เนี่ยพี่ดูดิ ภาพโคตรดีอ่ะ ดีมากเลยค่ะ เนี่ย ก้นอะไรต่างๆคือ เต็มมากพี่ปลายขาอะไรพวกนี้นะ เดิม
ราคาเท่าไหร่ครับ
6,500 พี่ 6,500 กระสอบใหม่แคปเลยรีวิวสอบนี้ลูกค้าโอนแล้ว ลูกค้าโอนไว รีวิวสอบนี้ลูกค้าโอนแล้วพี่นะสอบใหม่มาเลยพี่ มันมี2คลิปนะมี2คลิปนะคลิปก่อนหน้านี้คลิป ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะพี่ลองดู มันจะมีเป็นวอร์มมีกีฬามีรีวายเป็นยีนแล้วก็มี cotton ที่เป็น Carhartt นะคะแล้วก็มีทหารนะคะที่เป็น army จะเป็นแบรนด์ทั้งหมดเลยคือเปิดกระสอบลูกเดียวพี่ขายได้ทุกตัวนะคะรหัสเนี้ยมันจะเป็นกระสอบขนาดเล็ก60ตัว แต่พี่หาได้ทุกตัว ดูต่อพี่ นะคะทหารกันต่อค่ะ ดูงานค่ะ คือหนูมั่นใจอะว่าพี่ขายได้เกินอะคืองานแบบนี้หนูเห็นลูกค้าขายต่ำๆก็เท่าไหร่700-800มะหนูเห็นลูกค้าขายอะ นะ นี่ได้ทหารเยอะนะสอบเนี้ยนะทหารออกเยอะนะออกเยอะกว่าสอบก่อนๆที่เราเปิดอีกนะสอบเนี้ย สอบก่อนๆมันได้วอร์มนะอ่ะมีเอี้ยมนะคะมีเอี้ยมมาตัวหนึ่งนะคะเอี้ยม มาตัวหนึ่งนะคะ มีเอี้ยมตัวหนึ่ง มีเอี้ยมตัวหนึ่งนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นเอี้ยมของทหารค่ะ มีมาตัวหนึ่งนะคะแล้วก็กระสอบนี้มีเสื้อยืดติดมาตัวหนึ่งพี่กระสอบนี้มีเสื้อยืดติดมาตัวหนึ่งพี่ มีเสื้อยืดติดมาตัวหนึ่งงานเม็กซิโกค่ะ มีเสื้อยืดติดมาตัวหนึ่งลูกค้าก็ได้ไปเลยนะคะคือมันน่าจะติดมาค่ะลูกค้าก็ได้ไปเลยค่ะตามนั้นเลย ลูกค้าก็ได้ไปตามนั้นเลยนะคะมีเสื้อยืดติดมาตัวหนึ่ง ในกระสอบ ตัวนี้เป็นตะเข็บ2ตะเข็บ งานเม็กซิโกค่ะตัวนี้เป็น 100% เม็กซิโกอ่ะโอเคลูกค้า ขอบคุณมากเลยกระสอบใหม่ สอบถามมาได้เลยพี่ กระสอบใหม่สอบถามมาได้เลยนะคะ อ่ะรหัสนี้เลยพี่จ๋าแคปแล้วแจ้งทางไลน์หรือทางเพจ Facebook นะคะมี2คลิปนะคะพี่ขามี2คลิปนะคะเป็นคลิปก่อนหน้านี้จะอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะมี2คลิป เพราะว่าเมื่อกี้มันค้างหนูก็เลยเปิดไลฟ์ใหม่ ได้แบรนด์ทุกตัวคุ้มมากค่ะลูกค้า หนูไม่ค่อยมาเปิดรีวิวรหัสเนี้ยเพราะว่าหนูเปิดเยอะมากแล้วก็เลยแบบ เราเปิดอยู่แล้วบ่อยๆอะไรเงี้ยนะแต่พอดีอยากจะลอง test ล็อตนี้ว่างานมันเป็นยังไงนะคะสุดยอดเหมือนเดิมไม่ผิดหวังโอเคอ่ะสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะพี่นะใครอยากได้กระสอบใหม่พี่จ๋าแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ไลน์ ID หนูใส่ไว้ให้ด้านบนนะพี่นะเราไม่มีพนักงานทักหาลูกค้าก่อนนะคะไม่มีพนักงานให้คุยแชทส่วนตัวถ้าใครแอบอ้างว่าเป็น แอดมินของ Pusitarr แล้วไปคุยแชทส่วนตัวนั้นพี่ระวังไว้เลยนะคะมิจฉาชีพอันดับหนึ่งเราไม่มีการทักหาลูกค้าก่อนนะไลน์ ID ของเราอยู่ด้านบนนะพี่นะ หรือทักเข้ามาทางกล่องข้อความของเพจที่ไลฟ์สดอยู่นี้เท่านั้นนะคะทักเข้ามาทางกล่องข้อความของเพจที่ไลฟ์สดอยู่นี้เท่านั้นนะคะโทรหาปุ๊หาพี่โก้ได้เลยเบอร์โทรหนูใส่ไว้ให้แล้วด้านบนนะคะปุ๊ไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะโอนค่าสินค้านะคะลูกค้าค่ะส่วนค่าขนส่งลูกค้าจ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้ารายการไหนที่เรารวมค่าส่งลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งเพิ่มรายการไหนที่ไม่รวมค่าส่งลูกค้าจ่ายค่าส่งตอนรับสินค้านะคะโอเคไลฟ์นี้หนูปิดไลฟ์ไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์ถัดไปพี่จ๋าสวัสดีค่ะ สอบนี้ออกทหารเยอะดีเนาะ
ทหารก็ได้หลายตัว
อืม